ต้นพวกนี้เขาเรียกจูเฮียว Snow monster ปอเช่จะเล่นหิมะอย่างเดียว <laughs> คนอยากเล่นหิมะ <laughs> ดูปลาหิมะเล่นกันแล้วครับ ผมมาม้าเป็นหิมะเลยอ่ะ <laughs> ผมมาม้าเป็นหิมะเลยโหนี่เราเดินมาตรงนี้เห็นวิวสวยเลยครับ โอ้เห็นพระอาทิตย์ด้วยอ่ะนี่วิวภูเขา
Bm and Porsche.
นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเช่ารถนะครับเพื่อขับไปท่องเที่ยวตาม ที่ต่างๆนะแต่ที่แรกที่เราจะไปวันนี้คือ เราจะไปขึ้น ropeway นะครับไปดู Snow Monster นะที่ซาโอะนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปทำการเช่ารถกันครับ นี่ปาเช่ารถไว้ที่นี่นะครับ Toyota Rent a Car เซ็นไดนะ ไปรถเรามาแล้วปาเช่าเป็น Toyota Prius นะตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ไปครับเราขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันครับผม ดูน้องๆนั่งกัน เบลลี่หลับปุ๋ยเลย
In 1 kilometer, go straight on toward Fukushima.
นี่เราขับเข้าช่วงที่เป็นแบบทางขึ้นภูเขาหิมะแล้วนะ เราต้องใส่แว่นดำนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแสงมันจ้ามันสะท้อน นะดูเขาใส่กันทั้งบ้านเลย <laughs> แสงสะท้อนเข้าทั้งบ้านเลยเหรอครับ <laughs> แต่คนขับรถจำเป็นต้องใส่นะเพราะว่ามันขาวอะครับแล้วทีนี้แดดส่องมันจะสะท้อนมันจะจ้า เราใส่แว่นมันจะตัดแสงได้ดีกว่า มองทางสะดวกนี่เราเช่ารถมานะครับถ้าเรา เช่าขับแถวภูมิภาคโทโฮคุอ่ะ เขาจะเป็นยาง snow tire ให้อัตโนมัติเลยนะ คือเขาจะไม่มีให้เราเลือกว่าจะเอา snow tire หรือไม่เอานะ มันจะเป็นอัตโนมัติเลย แล้วทีเนี้ยเราเนี่ยขับมาบนภูเขาที่มีหิมะอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นถนนน่ะถนนที่มีน้ำแข็งอ่ะเราต้อง ชะลอเลยนะขับช้าๆเลยครับเพราะว่า รถมันจะสะบัดนะมันลื่น อย่างตะกี้ป้าขับมาประมาณ40เองนะ รถยังออกแนวสะบัดสะบัดลื่นๆเลยอ่ะ ต้องค่อยๆขับนะระวังไว้ นี่ตอนนี้เรามาถึง สถานี ropeway แล้วนะครับนี่ Zao ropeway เดี๋ยวเรานั่งกระเช้าขึ้นไปกัน สวัสดีครับ เจ <laughs> อพี่คนไทยด้วย นี่อันนี้เป็นโตโยต้าพีอุทที่เราเช่ามาวันนี้นะครับ เราเช่าทั้งหมดประมาณ2วันครึ่งนะประมาณ3วัน2วันครึ่ง มันจะเล็กนิดนึงนะแต่พอดีเรานั่งแหละครับแต่ว่า เนี่ยที่เก็บสัมภาระเดี๋ยวเปิดให้ดูมันจะไม่ค่อยใหญ่ อันนี้กระเป๋า28นิ้ว28ถึง30นิ้วใบหนึ่งอันนี้26นิ้ว นี่แล้วก็กระเป๋าเล็กๆอีกเนี่ยได้แค่นี้ครับ รถเข็นเราเอามาเราเอาเข้าไม่ได้เลยนะ เนี่ยเราต้องไปใส่ ตรงนี้แทน เนี่ยตรงที่วางเท้า แล้วก็นี่มีให้เขาติดคาร์ซีทมาให้น้องเบลลี่ด้วย นี่ก็เป็นยาง snow tire นะครับ เนี่ยเพราะว่าเหยียบน้ำแข็งอ่ะมันจะลื่นนะต้องขับระวังนะครับไปเดี๋ยวเราขึ้นกระเช้า ropeway แล้วครับไปนี่เดี๋ยวเราขึ้นกระเช้า Zao ropeway แล้วคนไม่ค่อยเยอะนะเรามาถึงประมาณเที่ยงครึ่งนะตอนนี้ เขาอาจจะมาช่วงเช้ากันไปแล้วนะ นี่เรามาจอดตรงสถานี ropeway เลย
ห้อยลงมาด้วย
อ๋อนน น้ำแข็งบนหลังคาเลยใช่ไหมย้อยมาเป็นแบบหินงอกหินย้อย เดี๋ยวเราต้องไปซื้อ ticket ก่อนนะครับเพื่อขึ้นกระเช้านะ เรานั่งขึ้นนั่งลงเลยนะกระเช้า อังกฤษ
ต้องแบบอันไหนครับ
ของเราน่าจะต้องอันนี้นะ เรานั่งขึ้นนั่งลงเป็น top station round trip ผู้ใหญ่2เด็กเด็กไม่แน่ใจว่าต้องแต่กี่ขวบอ่ะ
อันนี้ Element School ก็คือประถม อนุบาล
อันนี้ก็ต้องเบลลี่ก็ต้องคิดใช่ไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะอ๋องั้นก็ BM กับ Porsche แล้วก็ผู้ใหญ่2ครับ ราคาผู้ใหญ่เนี่ย 4,200 เยนเด็ก 2,100 เยนอ่ะโอเคครับ เราจ่ายด้วยเครดิต อ่ะเสียบบัตรลูก เสียบได้ไหมอ่ะเสียบไว้ ทั้งหมด 12,600 เยนผู้ใหญ่2เด็ก2ตั๋ว ตอนนี้ใบเสร็จเดี๋ยวตั๋วมานี่เปล่า
โอ้นี่
อ๋อมา <laughs> ตั๋วอยู่ข้างล่างนะ ครบยังครับ
ตามแล้ว
ครบแล้ว4ใบ โอเคไหนขอดูบัตรหน่อยครับ
มา
นี่อันนี้บัตรผู้ใหญ่ไหนขอดูบัตรเด็กหน่อยพี่เบม นี่บัตรเด็กนะ 2,100 เยน นี่ โอเคไปเดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้ากัน อ๋อข้างทางตรงนี้มีร้านขายอุปกรณ์ด้วยนะ มีขนมอ๋อแล้วก็มีพวกอุปกรณ์กันหนาวนะครับ นี่แนะนำให้ใส่ถุงมือกับหมวกแล้วก็ผ้าพันคอนะเพราะเย็นมาก นี่ดูปอร์เช่จัดเต็ม ดูน้องเบลลี่ เหมียวเหมียวมาเร็วมาเร็ว ดูพี่เบมจัดเต็มสุดแล้ว ดูพี่เบม มีทั้งที่ปิดหูเสื้อสวมหมวก2ชั้นเลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นกระเช้าละครับ นี่ขนาดคนน้อยๆนะรอสักพักเหมือนกันนะรอมาครึ่งชั่วโมงแล้วอะ มาแล้วครับ กระเช้า ไปเดี๋ยวเราต้องไปนั่งกระเช้าอีกสถานีหนึ่งครับมันจะเป็น2ต่อนะ เย็นไหม เมื่อกี้สวยไหมพี่เบมวิวข้างทางสวยมากเลยนะโอ้ยปอเช่ ขาวไปหมดเลย เนี่ยอันนี้สถานีแรกนะครับ ขาวไปหมดเลยครับมันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน
ดูชุดพี่เบมเด่นมากครับ แดงแป๊ด
ฮะ อะไรแดงแบด
ไป เดี๋ยวเราขึ้นกระเช้าต่ออีกสถานีหนึ่ง มาให้ตั๋วเลย โอเคไป อ๋อฝั่งนี้สำหรับคนเล่นสกีนะ ฝั่งนี้สำหรับคนมาเที่ยว ขาวไปหมดเลยนะพี่เบียม นี่ เขาเรียกจูเฮียวนะครับ จูเฮียวปีศาจหิมะภาษาญี่ปุ่นจูเฮียว Snow monster สวยมากแต่ขาวไปหมดเลยนะ เบลลี่ ตื่นเต้นไหม เย็นไหมหนาวไหม หนาวเนอะ ไปแล้วถึงแล้ว ขาวจั๊วเลยครับ แทบมองอะไรไม่เห็น ไปชุดกันหนาวเราพร้อมยังครับ มาใส่ให้ดีก่อนเนี่ยติดลบนะ 0.53 นะลบ 0.53 เย็นมาก แต่เราอาจจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับพอดีวันนี้ฟ้าไม่เปิดนะจริงๆดูพยากรณ์มาแล้วนะว่าฟ้าเปิดนิดนึงแต่พอขึ้นมากลายเป็นฟ้าปิดไปหมด โอ้โห นิ้วแทบแข็ง ขาวไปหมดเลย มันขาวไปหมดเลยครับ เนี่ยเห็นจูเฮียวไหม จูเฮียว Zao monster ครับ Snow monster
ขอจับหิมะนะ
จับเลยระวังมือแข็งนะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยดูพยากรณ์มาแล้วฟ้าเขาบอกเปิดนิดนึงกลายเป็นว่าตอนขับรถมันก็ฟ้าเปิดอยู่นะแต่พอขึ้นมาสูงๆแล้วกลายเป็นปิดไปหมดเลยครับ
นี่อันนี้เห็น
ไปแล้วเราเดินไปเรื่อยๆครับ ถ้าฟ้าเปิดมันก็จะสวยนะ โอ้ยมีแต่หมอก เบลลี่ไหวไหม ดูนี้เป็นที่ตั้งของแผนที่นะ โดนหิมะปกคลุมไปหมดเลย เป็นน้ำแข็งไปหมดแล้ว
โอ๊ยเจ็บมากเลย
ไปเดี๋ยวเราไปตรงพระพุทธรูปไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า ไปลองไปเดินไปดูก่อน นี่ตรงที่เขามุงกันอยู่คือรูปปั้นพระพุทธรูปนะครับ ยังเห็นพระพุทธรูปอยู่นะ เราเข้าไปดูหน่อย นี่พระพุทธรูป มาเข้าไปเลยเดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าตัวสถานีแล้วครับ มองอะไรไม่เห็นเลย ท้องฟ้าขาวไปหมดเลยครับ เย็นมากด้วย ดูพี่เบมเดินไปก่อนแล้วไม่ไหว ไปปอเช่ปอเช่จะเล่นหิมะอย่างเดียว <laughs> เย็นขนาดนี้ยังอุตส่าห์ไปจับหิมะอีก ไปแล้ว ปอเช่จะนอนไหมนอนหิมะไหม <laughs> หาปอเช่ทีไรปอเช่ทำจริงนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเดินกลับเข้าข้างในก่อนเดี๋ยวเราเดินไปเล่นลงกระเช้าไปเล่นตรงสถานีแรกก็ได้ครับ ตรงนั้นจะไม่ค่อยหนาวมาก ดูผมมาม้าเป็นหิมะเลยอ่ะ <laughs> ผมมาม้าเป็นหิมะเลย
หนาวมาก
ดูเบลลี่คิ้วก็เป็นหิมะ ดูปอเช่สนุกอยู่คนเดียวเนี่ย สไลด์หิมะอยู่นี่แหละ ไปพี่เบมไปเคาะระฆังหน่อยเนี่ยต่อคิวเคาะระฆังมาเบมมาเคาะระฆังครับ กี่ทีกี่ที3 ทีเลย <laughs> ปอเช่ไป เคาะเลย3 ที3 ทีไปเคาะน้ำแข็งเฉย อ้าวมันต้องผสมน้ำแข็ง <laughs> เร็ว มาเดี๋ยวให้เบลลี่เคาะ ขอถึงเปล่าเบลลี่อ่ะขอก่อนไหม เร็วเร็วเย็นเย็น
เย้ เย้
เย้ ดูคนอยากเล่นหิมะ <laughs> ดูปลาหิมะเล่นกันแล้วครับ ไม่เย็นมือเหรอเนี่ยฟ้าเย็นจนมือจะแตกอยู่แล้วไปเข้าไปข้างในแล้ว <laughs> โอ้อัดตูดเลย <laughs> นี่ตรงใกล้ๆทางเข้ามีจูเฮียวให้ถ่ายอยู่นะ โอ้ นี่ถ้าฟ้าเปิดอ่ะสวยนะเดี๋ยวได้ฟ้าไม่เปิดอ่ะเดี๋ยวให้พี่เบมถ่ายรูปก่อน อ๋อเย็นมากเป็นไงมือแตกยังวะ ไปจับหิมะเล่นเฮ้ยดูหมามาดิ หมา <laughs> มากลายเป็นคนแก่ไปแล้วอุ้ยผมแข็งเลยอ่ะ
ดูดิ
ดูดิขาวไปหมดเลยครับ <laughs> หมวกก็ขาวนะ ตะกี้เบลลี่คิ้วสีขาวเลย ไปเดี๋ยวเราเตรียมลงแล้วครับ
ชิชชูแขนน่ะ
ไป ฮะ
ชิชชูแขน
ทิชชู่เปียกเหรอ
ใช่
มันแข็งเป็นอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหเย็นจัด เย็นจัดกลายเป็นทิชชู่แข็งไปเลยครับ ไปเดี๋ยวขึ้นกระเช้าลงไปแล้วครับ ตรงนี้เขามีห้องให้พักนะ มีขายของกินอยู่ เห็นมีรูปไอศครีมด้วยโอ้โหเย็นๆอย่างนี้กินไอศครีมด้วย ไปเดี๋ยวเราขึ้นกระเช้า ลงไปแล้วครับ โอ้
มันจ้าซะเหลือเกิน
มันขาวไปหมดเลยครับ
เดี๋ยวของเยซี่ก็มีนะ
มันไม่ค่อยมีเมฆ
เนี่ยพอเราลงมาเราจะเริ่มเห็นแล้วนะครับเนี่ยจูเฮียว แต่ข้างบนมันก็ยังปิดอยู่แหละครับเพราะว่ามันสูงไง นี่สวยมากเลยครับ แต่ถ้าฟ้าเปิดนะจะยิ่งสวยมากเลยจะเป็นสีท้องฟ้าเลยเป็นสีฟ้าเลย โอ้สวยมากเราเพิ่งเคยมานะแต่ว่าเรา ได้สัมผัสบรรยากาศหนาวๆนี้สุดยอดมากเลยนะ <laughs> หมอมานี้แบบขาวโพลนไปหมดเลย <laughs> ว้าว นี่พอเราลงมาเรื่อยๆดูฟ้ามันจะยิ่งเปิดนะจะมองเห็นจะไม่ค่อยมีหมอกเหมือนข้างบน เนี่ยครับต้นพวกนี้เขาเรียกจูเฮียว Snow monster สวยมากเลยครับขาวโพลนไปหมด นี่ หนาวมากเลยใช่ไหมพี่เบม หมาม้านี่กลายเป็นจะอยู่นานอีกหน่อยนี้หมาม้ากลายเป็น snow monster ไปด้วยนะ
ใช่ เฮ้ยพี่ฟ้าเปิดแล้วอ่ะ
ใช่ไหม ปอเช่เย็นไหม เย็นนะเราไปจับหิมะเล่นอยู่นี่แหละ เบลลี่เบลลี่เย็นไหมจ๊ะ
เย็นไหมคะ
เย็นเนาะ
เย็นมาก
ป๊าป๊าก็น้ำมูกไหลมาหมด
ไม่ใช่ก็ด้วย
เฮ้ยฟ้าเปิดแล้วนะ ไม่ใช่
นี่ตรงนี้เขามีรูปที่เขาถ่ายให้เราด้วยนะ 1,000 เยนนะครับ ไปเดี๋ยวเราค่อยไปดูรูปเรา ไปแล้วถึงสถานีหนึ่งแล้ว นี่ที่เขาถ่ายรูปให้เรานะ 1,000 เยน <laughs> ไปเดี๋ยวให้น้องๆมาเล่นสถานีแรกนะครับตรงนี้จะไม่เย็นมากนะแล้วก็ไม่มีหมอก โหเนี่ยกลายเป็นว่าวิวตรงนี้สวยเลยนะ <laughs> สวยกว่าข้างบนนะเพราะว่ามองเห็น โอ้โหต้นไม้สวยมากครับ นี่ตรงนี้เขามีลานสกีให้เล่นนะ สไลด์ลงมาเลย ไปเราขึ้นไปชมวิวเนี่ยเดินไปตามทางหน่อยครับ โอ้ ไปเดี๋ยวให้น้องทั้งสามไปเล่นหิมะด้วยนี่ตรงนี้ก็เล่นได้นะ ตรงนี้ก็ฟูๆเหมือนกัน ว้า ขาวไปหมดเลยครับ
แต่ตรงนี้อ่ะลมแรงไม่ทับข้างบนนะ
ใช่ข้างบนมันลมแรงครับอยู่ไม่ไหว เนี่ยตรงเนี้ยกำลังดีเลย สถานีหนึ่ง เนี่ยตรงนี้ชั้นนี้เขามี ห้องอาหารด้วยนะครับสามารถมาทานตรงนี้ได้นะ ปากบาบาพูดไม่ค่อยออกนะฮะมันแข็ง <laughs> ปากแข็งไปหมดแล้ว ลุกแล้ว เดี๋ยวแข็งนะ โหนี่เราเดินมาตรงนี้เห็นวิวสวยเลยครับ โอ้เห็นพระอาทิตย์ด้วยอ่ะนี่วิวภูเขา อันนี้เป็นทางลงที่เขาเล่นสกีมาจากข้างบนนะ สวยมากเลยครับ ว้าว โอ้เขาเล่นลงไปได้เรื่อยๆอีกนะ มันเป็นทางลงสกีนะ เนี่ยป้าว่าวิวตรงนี้สวยสุดแล้วครับของวันนี้นะ นี่เราก็ได้เห็นอยู่นะจูเฮียว จากสถานีหนึ่งนะครับ เนี่ยตรงลานสกีตรงนี้ โอ้ตรงนี้ชั้นสถานีหนึ่งฟ้ายังเปิดอยู่นะ แต่ข้างบนแบบฟ้าแบบขาวโพลนหมดเลยครับ นี่ให้น้องๆเล่นหิมะไปก่อน พอดีวันนี้เราพักอยู่ข้างล่างตรงนี้เองขับรถไปประมาณ3 นาทีก็ถึงแล้ว ให้น้องๆได้เล่นเต็มที่เลยครับเราไม่ได้รีบไปไหนแล้วเดี๋ยวเราก็กลับที่พักใกล้ๆเอง นี่ วิวสวยมากครับ Snow Monster Zao ไปเดี๋ยววันนี้เราเล่นเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเรากลับที่พักแล้วตอนนี้ประมาณ4 โมงหน่อยๆแล้วครับไปเดี๋ยวเราลงกระเช้าก็ไปที่พักกันแล้วครับผม